ฟรี ซี่ซี่ เสียงการเดินทางผ่านอากาศมุ่งมาทางนี้เมื่อทุกคนเลยหน้าขึ้นก็มองเห็นรุ้งศักดิ์สิทธิ์มากมายซึ่งเป็นกลุ่มผู้ฝึกฝนชุดแรกนับตั้งแต่มีการรั่วไหลของข่าว อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาเห็นว่าเป็นเพียงผู้คนจากตงเทียนอีก5แห่งของอาณาจักรเหยียนผู้คนในพื้นที่ต่างพากันถอนหายใจด้วยความโล่งอก ซี่ซี่ เมฆและหมอกอยู่ไกลออกไปเมื่อแสงจากสวรรค์พุ่งออกมาเรือลึกลับที่สร้างจากหยกศักดิ์สิทธิ์ล่องลอยมาในอากาศขณะที่มันเข้าสู่พื้นที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว ผู้คนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงและตระกูลจี้มีการแสดงออกที่น่าเกลียดเมื่อสิ่งที่พวกเขากลัวที่สุดได้มาถึงแล้วนิกายใหญ่ระดับสูงแห่งอื่นมาชุมนุมที่นี่จริงๆอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นในขณะนั้นก็มีเสียงคลื่นที่มีความผันผวนอันน่าสะพรึงกลัวขณะที่ส่งมาจากระยะไกล ในอีกทางหนึ่งสายรุ้งลึกลับศักดิ์สิทธิ์นับสิบกำลังเปิดทางเดินมิติขึ้น อสูรร้ายโบราณ9ตัวที่มีรูปร่างเหมือนกิเลนกำลังลากรถศึกที่ทำจากหยกสีแดงทะยานผ่านเมฆเข้าสู่พื้นที่แถบนี้ด้วยความสง่างาม ยอดฝีมือของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงและตระกูลจี้ต่างก็หน้าซีดนี่เป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่อย่างยิ่งไม่เช่นนั้นจะไม่มีทางมาถึงที่นี่ด้วยท่าทางโอ้อวดขนาดนี้ แม้แต่ผู้ยิ่งใหญ่ระดับนี้ก็ยังมาถึงแล้ว กิเลนเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานที่อยู่ในระดับเดียวกับมังกรตั้งแต่สมัยโบราณไม่มีใครเคยเห็นมันมาก่อนเช่นเดียวกับมังกรในตำนาน มีเพียงเชื้อสายที่ไม่บริสุทธิ์เท่านั้นที่อาศัยอยู่ในโลกมนุษย์และมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นมังกรจริงๆเช่นมังกรวารีกิเลนก็เป็นเช่นนี้ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของเผ่าพันธุ์มันไม่ได้อยู่ในโลก มีเพียงเชื้อสายที่ไม่บริสุทธิ์ซึ่งอาศัยอยู่ตั้งแต่สมัยโบราณและดูคล้ายกันแต่ไม่ใช่กิเลนที่แท้จริงพวกมันถูกเรียกว่าอสูรกิเลน แม้ว่าเลือดศักดิ์สิทธิ์ในอสูรร้ายโบราณของเผ่าพันธุ์นี้จะเบาบางไปนานแล้วแต่ก็ยังมีความแข็งแกร่งอย่างมากและสามารถเปรียบได้กับอสูรผู้ยิ่งใหญ่ บุคคลที่มาถึงนี้มีอสูรกิเลน9ตัวลากรถของเขาท่าทางที่โอ้อวดเช่นนี้คงมีเพียงทายาทหรือผู้ยิ่งใหญ่ของคนที่อยู่เหนือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปเท่านั้นที่จะมีได้ ชีชีชี สายรุ้งลึกลับนับสิบเปิดเส้นทางในขณะที่อสูรกิเลนทั้ง9ควบตะบึงมาหยุดอยู่ตรงหน้าสุสานจักรพรรดิอสูรรถม้าหยกนั้นสว่างไสวและรุ่งโรจน์เต็มไปด้วยพลังแห่งความมงคลอ ผู้อาวุโสจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ตระกูลจี้ถึงกับมีคนที่ขี่รถม้าที่ถูกลากด้วยอสูรกิเลน9ตัวดูเหมือนว่าบุคคลนี้จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่จากตระกูลจี้ของเจ้า ยอดฝีมือของตระกูลจี้ได้ยินเรื่องนี้ก็หัวเราะอย่างขมขื่น ท่านผู้เฒ่าคือท่านลุงของประมุขตระกูลเราท่านมีนิสัยอย่างนี้แหละแม้ว่าท่านจะไม่ใช่ประมุขตระกูลแต่การกระทำของท่านแม้แต่ประมุขตระกูลก็ยังต้องอ่อนข้อให้ ผู้บ่มเพาะของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงและตระกูลจี้ต่างก็วิตกกังวลและไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อทักทายเพราะบุคคลผู้นี้ดูเหมือนจะเอาใจยากไม่น้อย อสูรกิเลนทั้ง9ตัวหยุดนิ่งแต่ไม่มีการเคลื่อนไหวจากภายในรถม้าหยกร่างที่ทรงพลังจากภายในรถม้าไม่ได้ออกมาราวกับว่าเขากำลังรออะไรบางอย่างอยู่เงียบๆอีกด้านหนึ่งเรือลึกลับที่สร้างจากหยกศักดิ์สิทธิ์ลอยอยู่ในอากาศโดยไม่เข้าใกล้คล้ายกับว่ากำลังคุมเชิงบุคคลที่อยู่ในรถม้า ผู้ที่อยู่ในเรือลำนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นเพียงทัพหน้าและยอดฝีมือที่แท้จริงของพวกเขาคงจะตามมาในเวลาไม่นาน สุสานของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่โผล่ออกมา นี่มันสำคัญเกินไปและแม้แต่แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ห่างไกลก็ย่อมขอมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ เย่ฟ่านไม่มีเหตุผลให้ต้องอยู่ต่อ สถานที่แห่งนี้ไม่มีโอกาสของเขาอีกต่อไป การอยู่ที่นี่ต่อมีแต่จะทำให้ตัวเองได้รับอันตรายเท่านั้น ขอให้ผังป๋อไม่เป็นไร เย่ฟ่านข้ามสันเขาด้วยความเร็วและทิ้งดินแดนโบราณไว้เบื้องหลัง เขายังคงวิ่งต่อไปแต่กระทั่งพระอาทิตย์ขึ้น โชคดีตลอดการเดินทางนั้นเขาไม่ได้พบอันตรายอะไร ดินแดนดึกดำบรรพ์แห่งนี้ยังคงมีสายรุ้งลึกลับพาดผ่านท้องฟ้าในขณะที่ผู้ฝึกฝนยังคงบินเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังสุสานของจักรพรรดิอสูร เขาจะไปไหนได้ เป็นไปได้ไหมว่าข้ากำลังค้นหาผิดทาง เย่ฟ่านค้นหาต่อไปแต่ไม่พบเบาะแสใดๆ แต่เย่ฟ่านไม่ได้ถอดใจเขายังคงค้นหาตลอดทั้งวันจนกระทั่งถึงช่วงก่อนค่ำในที่สุดเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง มันคือหัวใจของจักรพรรดิอสูร ในที่สุดข้าก็พบทิศทางที่ถูกต้องแล้ว เย่ฟ่านเร่งความเร็วและเกือบชั่วยามต่อมาเขาก็พบว่าเขาวิ่งกลับมาที่ตำแหน่งเดิมคล้ายกับว่าไม่เคยเคลื่อนที่ไปไหน เกิดอะไรขึ้น เย่ฟ่านสับสนแต่เขาไม่ได้คิดมากเกินไป ในเวลานี้เขายืนอยู่นิ่งๆ และพยายามวิเคราะห์ทิศทางอย่างรอบคอบอีกครั้งก่อนที่จะไล่ตามเสียงหัวใจนั้นไปอีกที เย่ฟ่านเชื่อว่าครั้งนี้การติดตามของเขาจะไม่มีความผิดพลาดอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามหนึ่งชั่วยามต่อมาเย่ฟ่านก็พูดไม่ออกเมื่อพบว่าตัวเองกลับมาอยู่ที่เดิม มันจะเป็นแบบนี้ได้ยังไง เมื่อกลับมาถึงจุดเริ่มต้นเย่ฟ่านก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น และทุ่งนี้อยู่ห่างจากสุสานของจักรพรรดิอสูรหลายร้อยลี้ นี่ยังอยู่ในพื้นที่ของดินแดนโบราณและดูเหมือนจะมีปรากฏการณ์ประหลาดบางอย่าง ในขั้นต้นเย่ฟ่านไม่ได้ให้ความสนใจกับบริเวณโดยรอบของพื้นที่นี้มากนัก แต่เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดเย่ฟ่านก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่าภูเขาทั้งห้าที่เรียงกันเป็นหัตถ์ของเทพเจ้านั้นแท้ที่จริงแล้วมันเป็นนิ้วห้านิ้วจริงๆ เป็นไปได้ไหมว่าพื้นที่ภูเขานี้มีค่ายกลแกะสลักไว้ทำให้เกิดพื้นที่ลึกลับที่ก่อกวนประสาท เย่ฟ่านพึมพำกับตัวเองเมื่อเขาได้ข้อสรุปดังกล่าว เขาหลับตาขณะที่เดินตามสัญชาตญาณไปข้างหน้าโดยไม่ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าเพื่อค้นหาหัวใจของจักรพรรดิอสูร หลังจากผ่านไประยะหนึ่งเย่ฟ่านก็รู้สึกได้ถึงพลังปราณทางวิญญาณที่ส่งผลกระทบกับเขา เย่ฟ่านลืมตาขึ้นและตระหนักว่าเขาได้เข้าสู่โลกที่มีกลิ่นหอมของดอกไม้และเสียงนกร้อง นี่เป็นเหมือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน ภูมิทัศน์ที่งดงามราวกับบทกวียากที่จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ ในเวลานี้เย่ฟ่านสัมผัสได้ถึงการเต้นของหัวใจของจักรพรรดิอสูรอย่างแท้จริง มันทำให้หัวใจของเขารู้สึกเจ็บแสบและมันเกิดขึ้นจากส่วนลึกของดินแดนอันบริสุทธิ์นี้ หมอกจากท้องฟ้ามองเห็นได้จางๆ และสามารถมองเห็นศาลาและวิหารบางส่วนได้ในส่วนลึกของภูเขาเป็นครั้งคราว ขณะที่เย่ฟ่านก้าวไปข้างหน้าอย่างเร่งรีบ ทันใดนั้นเขาก็พบร่างอันงดงามยืนอยู่บนหน้าผาข้างหน้า หมอกรอบกรอบหมูนวลและหญิงสาวคนนั้นสวมชุดสีขาวบริสุทธิ์ราวกับหิมะ สตรีผู้นี้ช่างงดงามราวกับกล้วยไม้ ความงามของนางนั้นดูไม่เข้ากันกับโลกมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความสกปรกเลย เย่ฟ่านไม่เคยเชื่อว่ามีความสมบูรณ์แบบในโลกนี้ แต่หญิงสาวบนหน้าผาทำให้เขารู้สึกเช่นนั้น ไม่เพียงแต่รูปลักษณ์ของนางสามารถพลิกคว่ำและทำลายอาณาจักรได้ แม้แต่การปรากฏตัวของนางก็ยอดเยี่ยมและปราศจากคำบรรยาย ราวกับว่านางไม่ใช่มนุษย์ในโลกนี้ เพียงมองไปที่ใบหน้าของนางเย่ฟ่านก็รู้สึกละอายจนต้องก้มศีรษะลองอ หญิงสาวคนนี้ที่ดูเหมือนจะอายุประมาณ 18 หรือ 19 ปี ผมสีดำพลิ้วไหวขนตายาวสั่นดวงตาสดใสริมฝีปากแดงระเรื่อและฟันหยกเป็นประกายแวววาว เย่ฟ่านเป็นคนที่มั่นคงและมั่นใจในตัวเอง สำหรับเขาแล้วเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยกว่าผู้ใดในโลก หลังจากสูญเสียความรู้สึกไปชั่วขณะหนึ่งเย่ฟ่านก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้หญิงสาวบนหน้าผาจ้องมองมาที่เขาและยิ้มเบาๆราวกับกลีบดอกไม้สวรรค์กำลังเบ่งบาน เย่ฟ่านรู้สึกทึ่งกับความงามนี้และความรู้สึกแปลกๆก็ผุดขึ้นมาจากภายในหัวใจของเขา หญิงสาวคนนี้ดูเหนือจริงเกินไปเหมือนความฝันหรือภาพลวงตา ไม่มีข้อบกพร่อง ไม่มีข้อจำกัดงดงามจนดูลี้ลับและชั่วร้าย อย่าก้าวมาข้างหน้าอีกไม่งั้นเจ้าจะตาย เสียงที่สดใสและมีเสน่ห์กระทบกับใบหูของเย่ฟ่าน แต่มันทำให้เขารู้สึกเย็นวาบเพราะเขารู้ว่าหญิงสาวที่สมบูรณ์แบบคนนี้ไม่ได้ล้อเล่นอย่างแน่นอน 58 จากกันวันเดียวเหมือน 71 การจากลา เวล ชีชีชี ได้ยินเสียงอากาศที่เคลื่อนผ่าน และไม่นานหลังจากอสูรร้ายสองสามตัวที่หายตัวไปก็พุ่งออกมาจากส่วนลึกของภูเขาและปรากฏตัวที่ด้านข้างของหญิงสาว หญิงสาวผมทองที่มีปีกสองปีกมังกรวารีเฒ่าชายร่างกำยำที่แขนเต็มไปด้วยเกล็ดล้วนยืนแสดงความเคารพต่อหญิงสาว ขณะจ้องมองไปที่เย่ฟ่านด้วยเจตนาฆ่า ปล่อยให้เขาออกไป ในขณะนี้จากด้านหลังของหน้าผาที่มีเมฆและหมอกหมุนวน เสียงของผังป๋อก็ดังขึ้นดูเหมือนว่าเขาจะเจ็บปวดอย่างสุดขีดในขณะที่เขากัดฟันและกลั้นใจตะโกนออกมา ฆ่ามันซะแล้วปัญหาทั้งหมดของเราจะได้รับการแก้ไข ในเวลานี้มังกรเฒ่าเริ่มเข้ามาใกล้ บูม ทันใดนั้นรัศมีของอสูรก็พุ่งทะยานขึ้นไปในอากาศอย่างรุนแรงราวกับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ช่วงเวลานั้นท้องฟ้าก็มีร่างขึ้นอีกหนึ่งร่างและมันคือผังป๋อที่มีผมสีดำปลิวไสว ตัวเขาทั้งร่างดูเหมือนมหาสมุทรอันลึกล้ำ ในขณะที่เขาให้ความรู้สึกถึงความกดดันมหาศาลไม่รู้จบ ราวกับว่าภูเขาขนาดใหญ่หมื่นลูกกำลังกดทับลงมาทำให้ทุกคนหายใจด้วยความยากลำบาก ปัจจุบันใบหน้าของผังป๋อได้เต็มไปด้วยอักขระอสูรทั้งหมด แม้แต่หน้าอกและแขนที่เปลือยเปล่าของเขาก็ยังเต็มไปด้วยสัญลักษณ์มังกรและหงส์เพลิงหนาแน่น และในเวลานี้ตัวอักขระที่อยู่รอบๆร่างกายของเขาก็เกิดการหมุนวนพร้อมกันนั้นผังป๋อก็ปลดปล่อยแปลงไฟสีเขียวออกจากดวงตาของเขายาวกว่า10 วา ข้าบอกให้ปล่อยเขา ท่าทางของเขาเย็นชาขณะที่เขาจ้องไปที่มังกรเฒ่า มังกรเฒ่าและอสูรผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นๆ มองดูสตรีผู้สมบูรณ์แบบที่อยู่ใกล้ๆราวกับว่าพวกเขากำลังรอคำสั่งจากนาง หญิงสาวที่สมบูรณ์แบบคนนี้หัวเราะเบาๆและกล่าวว่า อย่าทำร้ายเขาส่งเขาไปจากที่นี่ ถังป๋อ เย่ฟ่านตะโกนเสียงดังขณะที่เขาจ้องมองไปที่ร่างที่เต็มไปด้วยไอปีศาจบนท้องฟ้าและการปรากฏตัวของเขาราวกับภูเขาขนาดใหญ่ เย่ฟ่านยังคงตะโกนชื่อนั้นต่อไป แต่ผังป๋อคนปัจจุบันดูไม่คุ้นเคยและห่างไกลเย็นชาเป็นอย่างมาก เขาหันหน้ามามองเย่ฟ่านอย่างช้าๆ จากนั้นก็หันหลังแล้วทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง ชูวา ในชั่วพริบตาผังป๋อก็หายสาบสูญไปโดยที่ไม่ปรากฏขึ้นอีก หลังจากนั้นเย่ฟ่านรู้สึกว่าร่างกายของเขาก็กำลังถูกดึงขึ้นด้านบน เมื่อหญิงสาวผมสีทองงดงามคนหนึ่งใช้ลำแสงสีทองมัดตัวเขาไว้แล้วพาเขาออกจากดินแดนแห่งนี้ ผังป๋อ เย่ฟ่านตะโกนอย่างสิ้นหวัง ทันใดนั้นก็มีอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาอุดปากของเขาและหญิงสาวผมทองคนนั้นก็พาเขาบินขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยสีหน้าบึ้งตึงไม่พอใจ ชัว ไม่นานนักก่อนที่หญิงสาวผมสีทองจะพาเย่ฟ่านลงไปที่พื้น และหลังจากปล่อยเขาแล้วนางก็มองลึกเข้าไปในดวงตาของเขาและพูดว่า ดูแลตัวเองดีๆแล้วออกไปให้เร็วที่สุด เมื่อพูดเช่นนี้นางก็เปลี่ยนเป็นแสงสีทองขณะที่นางบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ให้ผังป๋อกลับมา เย่ฟ่านตะโกนขึ้นไปบนฟ้าเสียงดังแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเพื่อตอบเขา และเส้นแสงสีทองก็หายไปในทันที ตำแหน่งปัจจุบันของเขาอยู่ห่างจากสุสานของจักรพรรดิอสูรเพียงไม่กี่ลี้ และสามารถมองเห็นแสงจ้าจากทิศทางนั้นได้อย่างชัดเจน วิหารโบราณลอยอยู่บนท้องฟ้าและผู้ฝึกตนหลายคนรวมตัวกันที่นั่น เย่ฟ่านถูกส่งกลับไปยังซากปรักหักพังดั้งเดิม ชีชีชี เสียงของสายรุ้งลึกลับที่เล็ดลอดผ่านอากาศดังก้องอย่างต่อเนื่องเมื่อเห็นผู้ฝึกตนบินจากขอบฟ้า ทุกคนพุ่งเข้าหาสุสานของจักรพรรดิอสูรด้วยความเร็วเท่าที่จะเร็วได้ เย่ฟ่านเห็นสิ่งนี้แต่ไม่รู้สึกตื่นเต้นใดๆในขณะที่เขาหันหลังและวิ่งออกไปจากที่นี่ หลังจากที่ออกจากซากปรักหักพังเย่ฟ่านก็มาถึงบริเวณที่เป็นที่ตั้งของภูเขาห้านิ้วอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้น เย่ฟ่านรู้สึกตกใจอย่างมาก มันเป็นพื้นที่เดียวกันแต่ภูมิประเทศที่เขียวขจีและเต็มไปด้วยพลังและชีวิตได้หายไปอย่างสมบูรณ์ ข้างหน้ามีภูเขาหินเปล่าห้าลูกไม่เห็นหญ้าเลย ในขณะเดียวกันภูเขาห้านิ้วที่เคยยิ่งใหญ่ก็กลายเป็นเพียงก้อนหินขนาดไม่ใหญ่มากห้าก้อนเท่านั้น เมื่อเคลื่อนผ่านภูเขาหินทั้งห้าและเดินหน้าต่อไป เย่ฟ่านไม่สูญเสียทิศทางหรือมองเห็นดินแดนที่บริสุทธิ์จากโลกภายนอก มีเพียงหินและทรายที่แห้งแล้งและเงียบงัน ฉากนั้นไม่คุ้นเคยและเต็มไปด้วยความรกร้างว่างเปล่า หวังว่าคงไม่ผิดทางหรอกนะ เย่ฟ่านมั่นใจว่านี่คือที่ดินผืนนั้น อย่างไรก็ตามพื้นดินอันบริสุทธิ์ที่เดิมที่เขาเคยไปนั้นเปลี่ยนเป็นรกร้างว่างเปล่าอย่างสิ้นเชิง เย่ฟ่านคิดว่าเขาได้เข้าสู่ภาพลวงตาในขณะที่เขาหลับตาและพยายามใช้การเต้นของหัวใจของตัวเองเพื่อสัมผัสถึงการเต้นของหัวใจจักรพรรดิอสูรอีกครั้ง อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถตรวจจับสิ่งใดได้และมีเพียงความเงียบงันที่นี่คือผืนดินที่แห้งแล้งอย่างแน่นอน เขามองไปรอบๆพื้นที่อย่างระมัดระวังและได้ข้อสรุปที่ทำอะไรไม่ถูก ทุกอย่างเป็นเรื่องจริงและพื้นที่นี้ไม่มีที่ดินแดนบริสุทธิ์แม้แต่นิดเดียว มันจะเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร เย่ฟ่านขมวดคิ้วขณะที่เขามาถึงภูเขาหินทั้งห้าอีกครั้ง ทันใดนั้นเขาสังเกตเห็นเศษผ้าบนพื้น มันเป็นของผังป๋อ เย่ฟ่านยังคงตรวจสอบพื้นที่อย่างระมัดระวังแต่ก็รู้สึกผิดหวัง ผืนดินที่แห้งแล้งนี้ไม่มีอะไรเลย ร่องรอยของผังป๋อและอสูรผู้ยิ่งใหญ่ก็หายไปหมดสิ้น หลังจากมองผ่านพื้นที่นั้นไปไม่รู้กี่รอบ เย่ฟ่านก็นอนลงบนพื้นทรายอย่างเฉยชาในขณะที่เขาคิดอย่างรอบคอบและตั้งสมมุติฐานก่อนจะถอนหายใจออกมาในที่สุด ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา เขาไม่มีทางพบผังป๋อได้เลย และแม้ว่าเขาจะพบร่องรอยจริงๆ เขาก็ไม่มีความสามารถช่วยชีวิตผังป๋อได้ ในที่สุดเย่ฟ่านก็เลือกที่จะจากไป เขาไม่แน่ใจว่าเขาจากไปวันนี้จะได้เจอผังป๋ออีกไหม เมื่อมาถึงอีกฟากหนึ่งของดวงดาว คนทั้งสองได้แบ่งปันทุกข์สุขร่วมกันราวกับเป็นพี่น้อง ตอนนี้พวกเขาแยกจากกันในลักษณะนี้ เย่ฟ่านรู้สึกหงอยเหงาขณะที่เขาเดินจากไปทีละก้าว หลังจากเดินไปหลายร้อยลี้เย่ฟ่านก็เดินกลับมาที่สุสานของจักรพรรดิอสูรอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้มีผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่งหลายคนรวมตัวกันอยู่ที่นั่นบนท้องฟ้า สุสานนั้นลอยอยู่กลางอากาศและส่องแสงสีทองออกมาอย่างไม่สิ้นสุด ในขณะนี้ได้ยินเสียงดังก้องขณะที่ท้องฟ้าดูเหมือนจะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง รถศึกโบราณที่เต็มไปด้วยความเคร่งขรึมที่หล่อจากทองคำและสลักอักขระเต๋ามากมายหนาแน่นก็ส่งเสียงดังกึกก้องพร้อมกับพุ่งทะยานเข้าหาวิหารโบราณด้วยความมุ่งมั่น ในระยะไกลผู้ฝึกตนหลายคนสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บ บุคคลที่น่าประทับใจอีกคนหนึ่งมาถึงแล้ว และใบหน้าของทุกคนก็บิดเบี้ยวอย่างรุนแรง มีเพียงคนของตระกูลจี้เท่านั้นที่แสดงออกถึงความยินดี มังกรวารีสีฟ้าเก้าตัวลากรถศึกสีทองโบราณผ่านหมอกครึ้มมาหยุดอยู่ที่ด้านหน้าของผู้คนตระกูลจี้ หลังจากนั้นก็เงียบสนิท ในทันใดนั้นก็มีเสียงบทเพลงดังออกมาจากท้องฟ้า กลีบดอกไม้ถูกโปรยปรายลงมาเป็นระยิบระยับพร้อมกับปลดปล่อยกลิ่นที่หอมอบอวลอ พร้อมกันนั้นหญิงสาวมากมายในชุดขาวก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับรถม้าคันหนึ่ง ท่าทางของพวกนางเย็นชาปลีกตัวห่างไกลจากโลก รถม้าคันนั้นเป็นสีทองและถูกประดับประดาด้วยดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์มากมาย ขณะที่มันเคลื่อนไปอย่างสง่างามดอกไม้ก็โปรยปรายจากฟากฟ้าทำให้บรรยากาศรอบๆซากปรักหักพังงดงามเป็นพิเศษ ผู้ฝึกตนทุกคนต่างตกตะลึงบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวอีกคนมาถึงแล้ว วิหารโบราณแห่งนี้ดึงดูดผู้ฝึกตนที่เข้มแข็งหลายคนให้มารวมกันที่นี่ ไม่ทราบว่าแท้ที่จริงแล้วของวิเศษที่อยู่ภายในคืออะไรกันแน่ เย่ฟ่านสงบลงแล้วถึงแม้เขาจะไม่พบผังป๋อแต่เขาเชื่อมั่นว่าผังป๋อจะไม่ตายและวันหนึ่งพวกเขาจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ข้าจะแข็งแกร่งขึ้น หลังจากนี้จะไม่มีผู้ใดสามารถกำหนดชะตากรรมของข้าได้อีก เย่ฟ่านรู้สึกผิดหวังแต่ภายในดวงตาของเขามีแสงศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งประกายอย่างมั่นคง เนื่องจากเขาได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางของผู้ฝึกตนแล้ว เป้าหมายปัจจุบันคือการทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นและด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เขาจะสามารถช่วยชีวิตผังป๋อได้ ลำดับตอนที่เครื่องหมายสี่